ที่สหรัฐอเมริกานะครับเกิดเหตุสุดระทึกขึ้นนะครับเมื่อรถรางที่มีการบรรทุกสารเคมีอันตรายเนี่ยเกิดรั่วไหลออกมาซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ทำให้มีการอพยพประชาชนในพื้นที่เสี่ยงมากมายเลยทีเดียวครับ สวัสดีครับ World Snapshot กับผมบิ๊กพรดนัยนิธิธนาพรกุลครับคุณผู้ชมครับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงและก็ผู้เชี่ยวชาญด้านสารเคมีของสหรัฐอเมริกานะครับระดมกำลังไปยังพื้นที่ที่เกิดการรั่วไหลของสารเคมีครับที่มีชื่อว่าสไตรีนนะครับที่รั่วไหลออกจากตู้ขบวนขนส่ง จากรถรางนะครับที่อยู่ใกล้กับเมืองซินซินเนติในรัฐโอไฮโอนะครับซึ่งทางการนะครับตอนนี้มีการสั่งปิดโรงเรียนทุกแห่งในรัศมี แปดร้อย เมตรนะครับแล้วก็อพยพประชาชนทั้งหมดในพื้นที่เนี่ยออกไปก่อนเพราะว่าสารเคมีตัวนี้เขาบอกว่ามีความอันตรายสูงมากๆเลยทีเดียวครับโดยหากว่า มีการสูดดมเข้าไปนะครับก็จะทำให้เกิดอาการ คลื่นไส้อาเจียนปวดหัวแล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจแล้วก็หากสัมผัสเป็นเวลานานๆเนี่ยเขาบอกว่าจะนำไปสู่ปัญหาสุขภาพที่ร้ายแรงถึงขั้นเสียอวัยวะแล้วก็หนักสุดก็คือเสียชีวิตเลยทีเดียวครับ โดยสารเคมีสไตรีนเนี่ยครับเขาบอกว่าเป็นสารเคมีที่ติดไฟได้ง่ายการกำจัดการจัดการกับมันตอนนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นไปได้ด้วยความยากลำบากทีเดียวครับเพราะว่าจำเป็นที่ต้องป้องกันไม่ให้เกิดประกายไฟในพื้นที่เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยสถานการณ์เนี่ยจะยิ่งเลวร้ายลงไปอีก โดยสารเคมีตัวนี้เขาบอกว่าถูกใช้ในอุตสาหกรรมผลิตยางครับกับพลาสติกซึ่งส่วนสาเหตุที่ทำให้มันรั่วไหลออกมาเนี่ยเบื้องต้นก็พอจะทราบแล้วนะครับว่าเกิดจาก วาล์วระบายแรงดันในตู้เก็บสารเคมีดังกล่าวเนี่ยครับมันมีอาการซึมนะครับยางตัวล็อกอะไรพวกนี้มันซึมก่อนที่มันจะรั่วไหลออกมานะครับถึงก็เป็นอันตรายสูงมากเลยทีเดียว แล้วเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ใช่แค่ผู้คนที่อยู่ในรัศมี แปดร้อย เมตรนะครับที่ต้องอพยพหนี พื้นที่ที่อยู่นอกรัศมีอพยพเนี่ยนะครับเขาบอกว่าถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็อย่าเปิดประตูเปิดหน้าต่างหรือว่าช่องระบายอากาศในบ้านหรือว่าเลี่ยงการออกนอกบ้านชั่วคราวตอนนี้นะครับเพราะว่าไอสารเคมีสไตรีนตัวนี้นะครับอันตรายสูงมากๆครับ ก็อย่างที่บอกไปหากสูดดมเข้าไปเนี่ยอันตรายถึงชีวิตนะครับก็ต้องมาดูกันต่อไปครับว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับในเกี่ยวกับสารเคมีรั่วไหลนี้นอกจากนี้เขาก็ยังมีการสั่งให้โรงเรียนในพื้นที่เลยรัศมีเนี่ย ก็ถ้าถ้าปิดหรือว่างดการเรียนการสอนไปได้เนี่ยก็งดไปก่อนนะครับแล้วก็กิจกรรมกลางแจ้งทั้งหมดเนี่ยก็ควรจะระงับนะครับปล่อยเด็กๆกลับบ้านไปก่อนเพื่อความปลอดภัยครับ